บอกหน่อยเด้อที่ให้ผัวกับเมียเขาได้มาพอกัน
มือเดียวนึง
เออแล้วพรุ่งนี้ก็แยกกันอีกนะ
เออแยกไม่ได้แยก
ฮะ
ไม่ได้แยกค่ะ
เอาพรุ่งนี้นะ
มีงานกลางวันอีกพรุ่งนี้
อ๋อกลางวันออกไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นี่แหละพี่น้องชีวิตต้องวางแผนมือต่อมือเลย
มือต่อมือ
นะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับวันนี้ดีใจแล้วก็อบอุ่นเป็นอย่างสูงนะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและมางานสำคัญนะครับพระอุโบสถหลังใหญ่นะฮะได้ให้โอกาสมาฉลองในมื้อนี้ อะไร
หอม
ทำทาเป็นเอาใจเฮ้าซื้อล่ะ เดี๋ยวฝากผลงานเดี๋ยวให้แอนอรดีฝากผลงานครับ
ฝากผลงานคิวการ ฝากผลงานคิวการแสดงต่างๆทางด้านแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจค่ะ และก็ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานอรดีแบนด์ด้วยนะคะ เมื่อคืนมาจากสงขลาค่ะพี่น้อง เดินทางมาฮอด อุดรธานีประมาณบ่ายสามนะคะย่าวมาต่อหาพี่น้องพันหน้านิคมเมื่ออื่นไป
ครับ
บ้านแพงและก็
ศรีสะเกษ
พี่บอยไปศรีสะเกษแอนไปโคราช
ใจเกินร้อย ใจเกินร้อยไปที่โคราชแอนอรดีไปที่ศรีสะเกษพรุ่งนี้
เอาเหรอ เอาคอยลงตีเนี่ย มือต่อมืออีหลี พี่น้องติดตามคิวงานในทางแฟนเพจค่ะ
ครับ ครับแล้วก็รูปแบบคอนเสิร์ตพี่น้องติดต่อการแสดงมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือเป็นคอนเสิร์ตอีเวนต์ต่างๆนะครับเบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการแอนอรดีอยู่ทางเพจแอนอรดีแฟนเพจนะครับแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยคือเก่าละเนาะพี่น้องเนาะนะฮะหักใจเกินร้อยน้ำเด้อครับมื้อนี้ให้พี่น้องอยู่สอดแจ้งการแสดงบริมีแค่นี้ครับพี่น้องครับเสียงปรบมือต้อนรับน้องตายสุวนันท์กับการแสดงชุดพิเศษครับ สาวเดินตามฝัน น้องตายสุวนันท์ กับการสวยของเราบุษบาเสียเทียง